ใช่ปะ
มาครับวันนี้ เราจะมาคั่วกระนอ เราได้กระนอมาเราก็คั่ว กับเชฟดำ
อยู่กับบ่าวดำ Channel ครับ
อืมบ่าวดำ Channel คั่วกระนอ วันนี้เราหมานเราได้กระนอสี่ตัว เราจะคั่วใส่อะไรนะใส่มะใส่กระตรับบ่
ครับ
หรือมะเขือ เนี่ยดูดูนี่ดูกระนอนี่เต็มหม้อเลยครึ่งหม้อเลยสี่ตัวนี่ เฮ้ย
ทีมงานนะ
ดู อืม ดูเชฟดำนี่ เชฟขมเมา เชฟขมเมาลำซิ่ง ฝากติดตามด้วย เชฟดำอะไรนะ Channel ป่ะอืมเชฟดำ Channel
หรือบางดำบอดระเบิดนะ
อืม
ชื่อ
อืม
ชื่อ
ติ๊ก TikTok TikTok อะไรนะ TikTok ชื่ออะไรนะ
บางดำบอดระเบิด
อืม
<laughs>
ตรับเราจะผัดหนูใส่ตรับนี่
หอมเลย
อืมกับกับครัวบ้านบ้าน
ก็ได้จะไม่ซื้อไปเลย
อืม อยู่กินแบบบ้านบ้าน เอ้า ทำไมต้องปิดปิดให้มัน บ่ปิดให้มันสุกบ่
เออ
อูใส่ทานอีกนะทานไม่ใช่ทานมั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 นเตกบ่ ทานมันจะเตกแล้วนี่
อย่างงานเขาหักที่หักมามันเสีย
อันนี้คือฐานไม่รวมฮะ
ทานไม้รวมบ่ยะ
อีกอันหนึ่งแยกติดอีกอันหนึ่งติด
ไม้อะไรไม้รวมไม้กระเดา
ไม่เดา
ไม้จะมอก ไม้รวมเนาะมีทุกมีทุกอย่างเนาะ
อีกอันหนึ่งติดแล้วอีกอันหนึ่งติดไปอีกอันหนึ่งติดช้าครับ
<laughs> อยู่ด้วยกันกลายเป็น ไม้รวม
ไม่เกี่ยวหรอกทำเพื่อด้วยยังไงเรามันอยู่ในใจต้องนับให้ถูก ไอ้ไอ้ไม่เชื่อ ดัวบานยืนนะเมื่อเจนายืนหนึ่งเชิญเปิดจะเป็นไปไม่ได้
เราจะใส่ตรับใส่กะเพรา นี่คือกะเพราอันนี้คือต้นหอมผักชี เมนูแบบ ง่ายๆ
เอา ด้วยหัวเชื้อดี
ดูดูไอ ไอไอน้ำขึ้นแล้วนี่ดูดูอุ้ยหอม เฮ้ยโอบชนะเต้อุ้ยไปตาจิงงเลยเนาะ ใครไม่ได้กินนี่อู้เมนูบ้านๆนี่ เมนูสุดยอดด้วยนี่นี่ คั่วหนูนี่ นานๆทีได้กินนี่
เทแต่ว่าเทใส่
ไอ
ขาวเราขาวดับขาว
อืม ไอ้นี่แก้คาวนี่
ไม่ใส่ใส่มาค้ำเพียงนะ
แก้คาว เอ้าบ่ได้ใส่บ่เอาใส่น้ำแนว
บ่ มีบ่
ฮะ มีมะขามเปียกนี่ในตู้นี่ อ่า เอ้ย แก้ข้าวข้างในทำไม ฮะ ยีมีมะขามเปียก ไอ้ใส่มะขามเปียก ยีดูนี่อือ ครึ่งหม้อเลยนี่สี่ตัวนี่ อือ นี่แหละอาหาร สูตรเด็ดเลย คั่วหนู เดี๋ยวรอชิมตอนสุกครับ เดี๋ยวเราจะรอซีรอชิมดู เดี๋ยวเรามาดูกันเออ
ควันขโมงครับ
แสบแสบแสบจริงยังยังหน้าเต้มือมือมือนี่ เอ้ยคั่วหนู คั่วกะนารคั่วกะนารนี่ เมนูเมนูพิเศษวันนี้คั่วกะนารเออ โอบก็โอบ
หาหนูมาได้สี่ตัวครับ
อืม ครึ่งหม้อ เนี่ยเชฟ เชฟดำนะเนี่ย
บอกนำบอลระเบิดแล้ว
อืมอืม
เพื่อยังไง
ฮะ
เพื่อ
เอาเอา เอาให้มะเขือมะเขือให้มันสุกนะตรับนะเอาตรับให้มันสุกนะ
เกือบซุกเลย
ลืมแล้วลืม ใส่ตรับที บนนะไอ ตรับนี่นะสีใส่ตะโดนอะไร
เออ
เนาะมะเขือนี่
แต่ปรุงไปมาลืม
เออ <laughs> กะเพราใส่แล้ว
ใช่แล้ว
เออ
หอมหุยหุย
หอมหอมหอม สุกแล้วสุกแล้วมาเด้อ กินคั่วหนู
เต้กินข้าวกับแม่เนาะ กินไหม กินไหมกินข้าวไหม
เต้กินข้าวไหม
เต้กินข้าวกับพวกหนูไหม
ไม่กินข้าวทำไมถึงไม่กินข้าว ฮะ
มาเลยแม่กิน
นี่นี่กินคั่วกะนารไหม นี่คั่วกะนารนี่รู้จักกะนารไหม เออไม่รู้จักกะนารรู้อะไรทำไมถึงไม่รู้จักกะนาร
สวยบ่เข้ากันเนาะ
ฮะ
หวยมีจากอัน
โอ้ คนจากคนเลี้ยงคนแปดคนเจ็ดคนเอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนั่นเออ
อืม อืม
มึงมากิน
มาเด้อกินข้าวเด้อฝ่ายยังมาทันกิน
แปด
อืม
แปดคนไม่ใช่ไรอ่ะ มากินข้าวก่อน
เออ
ดีข้อเก็บ
บ่มีถ้วยแล้วไอ้ถ้วยแป้งมาถ้วยมาละ
อืมไปเอาที่นั่นน่ะตะกร้า เอามากินข้าวเร็ว กินข้าว
มาเด้อกินข้าวเออ
แต่ละอย่าง
จิจันอย่างนาเต้ แม่นบ่ดำ